มันคือใหญ่ครับแท้ ใหญ่ทั้งยาว มันเป็นตาที่อ่อนมันข้างแน่เท้
เอาคุณแนนไปใส่ละปะนี่ เอา ใส่คือบอกว่าให้มานั่งถ่ายไว้เถียงหน้า บอกให้มานั่งถ่ายไว้เถียงหน้านั้นไปใส่อีกเอา
ที่มันใหญ่ข้างแน่แท้ ป๊าดทั้งใหญ่ทั้งยาว
มันเฮ็ดอีหยังล่ะ
ปื๊ด
ถึงไงถึงยาวมันเฮ็ดอีหยัง
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
เอา
ปื๊
บอกให้มานั่งถ่าย
ด ใหญ่คักใหญ่แน่
เถียงหน้าซื้อมันไปเฮ็ดอีหยังล่ะเหรอ
มันคือใหญ่คักแท้ ปื๊ด ทั้งใหญ่ทั้งยาว มันเป็นตาสิอ่อนมันข้างแน่เท้
แม่น มึงเฮ็ดหยังเทิงใหญ่เทิงยาวแล้วนี่
บ่ได้เฮ็ดอีหยังเนี่ยล่ะเจ้ามาแต่ตอนใด
โอ้ย มันย่างหาอยู่
หาอีหยัง
บ่เห็น มึงเฮ็ดหยังเทิงใหญ่เทิงยาว
บ่ได้เฮ็ดอีหยัง
บ่เสียดอกกูย่างมาแล้วพุ่นน่ะกูได้ยินเทิงใหญ่เทิงยาวอีหยังเทิงใหญ่เทิงยาว
เอ้าก็บ่มีหยังเว้าซื่อเว้าเล่นซื่อๆเว้ากับป๋าว่ามันโตใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาวเว้าหยอกมันซื่อๆ
บ่บ่เสียบ่เสียบ่เสียเสียงหยังไว้ทางหลัง
บ่มีบ่มีบ่มี บ่มีหยังบ่มีหยังอยู่ทางหลัง
บอกมาแล้วนี่เสียงหยังไว้
บ่มีบ่มีบ่มีหยังดอก
ใส่เอาเบิ่งดูอีหยังอยู่ทางหลังกัน ใส่ใส่เบิ่งดู
บ่มีข่อยก็ยังว่าบ่มีเอา
นี่เด้นี่เด้อีหยังเนี่ยอีหยังเนี่ยเนี่ย
ข่อยก็ยังบอกอยู่ว่ามันบ่มี
อีหยังเนี่ย อีหยังเนี่ย
บักแตง
เออ เอาเอามาหยังเนี่ยบักแตงมาเฮ็ดหยังเนี่ย
ข่อยสิเอาไปตำให้เจ้ากิน
เอา
เอาไปเอาไปเอาไปเออเอาไปข่อยบ่เว้านำเจ้าแล้วล่ะไปดอกไปไปเอาไปไปตำ
จะไปตามกินแนวนี่ เอา เดี๋ยวบักแตงไปตำกิน โอ้ยเหม็นปะนี่กูกินหัวมันละเฮ้ย